โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเรซัสนะครับวันนี้เรซัสก็จะมา เผยแนวทางการเล่น 1-4 ยังไงให้ไม่โลกไม่ล้นนะครับหรือว่าแนวทางการเล่น 1-4 แบบง่ายๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูนะครับผมไป เปิดมาที่จังหวะแรกที่บ้านบราซิเลียนะบ้านเหลืองนะฮะ ตอนนี้มีตัวเปิดแมปมานะครับคนดู แบบนี้ต้องเล่นในบ้านนะครับเรามีโทก้อนเนาะ แล้วทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับ เห็นไหม ไง เหลี่ยมขวาตลอดนะครับทุกคนพยายามสแนปเล่นในบ้านเอานะเป็นไงล่ะ แล้วทุกคนสังเกตดูจังหวะที่ผมจะไปเล่นบ้าน2ชั้นตรงนี้ดีๆนะครับทุกคนจังหวะ 2-1 นะครับ เวกเตอร์คู่นะครับแล้วก็มีคนยิงผมจากข้างนอกนะ ก็ให้เล่นในบ้านเลยนะครับทุกคนถ้าเจอจังหวะแบบนี้นะครับ เป็นยังไงล่ะครับทุกคนร่วงหมดตี้ เดี๋ยวทุกคนสังเกตดูดีๆกับช็อตเมื่อกี้อีกรอบนะครับทุกคนว่าผมทำอะไรไป ใช่แล้วครับ เราต้องเล่นเหลี่ยมขวาตลอดนะครับทุกคนเห็นไหมตัวมันโผล่ทั้งหมดเลยนะฝั่งตรงข้าม ไฟนี้ก็จบไปนะครับทุกคนแต่ว่าใกล้ๆกันนี้ก็มีตัวมาอีกแล้วนะครับผมได้ยินเสียงนะ เห็นไหม ไอวอลตลอดนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้จำนวนคนว่ามันมี เท่าไหร่นะ ก็พยายามดูไปก่อนนะครับว่ามันมาเยอะหรือเปล่านะ เมื่อกี้เราเห็นแค่ตัวเดียวเนาะ ตอนนี้เราก็หาเหลี่ยมดูเลยนะครับว่ามันมีกี่ตัวกันแน่นะครับ เอาโผล่มาโล่งๆหนึ่งตัวอย่างนี้ หัวบินไปก่อนนะครับหัวบินไปก่อนซ้ำทิ้งไปก่อนเลยนะครับทุกคน นะ แต่ผมคิดว่ามันไม่ได้มีตัวเดียวหรอกนะ จังหวะแบบนี้นะครับ นั่นไง ล่วง เห็นไหมครับทุกคนเหลี่ยมขวานะสำคัญมากนะครับ แต่มันยังดาวอยู่นะแสดงว่ามันก็ยังมีเพื่อนมันอยู่นะครับ แล้วตอนที่ผมกำลังนั่งซื้อของนะครับทุกคนก็ได้ยินเสียงรถนะ แสดงว่ามันกำลังจะหนีไปชุบกันแน่ๆนะครับทุกคน จะรออะไรล่ะก็แจกกระสุนให้มันสิครับผม ร่วงหมดไปอีกหนึ่งตี้นะครับสุดยอดไหมล่ะครับทุกคนเห็นไหม ต่อไปเดี๋ยวเราวาร์ปไปกันที่แมปใหม่กันนะครับผม แล้วช็อตนี้โคตรซิทคอมนะครับเดินมาเจอกันเฉยนะฮะ จะเป็นยังไงครับไปดู ฮันแน่ไม่ทิ้งร่างเงาไว้ด้วยคิดว่าไม่รู้เหรอ
Fight!
เรียบร้อยฮะล่วงคาเงากันเลยทีเดียว แต่เหมือนจะมีลูกกระจอกวิ่งขึ้นมานะทุกคน แต่ว่าก็นั่นแหละปิดไอ้บอลไปครับผม แต่มันลูกกระจอกมันจะใกล้เข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปปิดลูกกระจอกมันต่อ เอ้าสงสัยจะง่วงนะหลับอย่างไวเลย
Double kill.
จังหวะนี้ตัดภาพมาที่ในบ้าน บ้านอาถรรพ์100 คิวนะทุกคน เรามาดูนะครับว่ามันจะ100 คิวจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูผู้โชคร้ายคนแรกกันเลยเนี่ย แค่เดินมาก็ร่วงแล้วนะ เปิดมาก็ร่วงแล้วนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวที่เดินผ่านมานะทุกคน ผมบอกแล้วนะครับว่านี่คือบ้านอาถรรพ์นะครับมาแล้ว ตั้งไอ้ล่วงไปเป็นไงล่ะ โดนไอ้วอลทับหัวดิ วอลทับหัว
Quadra kill.
ล่วงไป 2บ้านนี้2ตัวแล้วนะทุกคน2ตัวแล้วนะ ลายต่อไปจะเป็นใคร มาแล้วครับทุกคนมันจะมาแล้วนะ โดดใหม่ด้วย นี่ไง ล่วงไป
Dominating.
ปล่อยโดนนะครับปล่อยโดนชนผิดคนนะ ชนผิดคนก็นั่นแหละ ก็หลับลงไปนะ อ้าวมายืนเข้าแถวเคารพธงชาติอะไรตรงนี้ ผมบอกเลยก็ต้องมีร้อนกันบ้างแหละนะครับ
Unstoppable Rampage.
แต่เหมือนจะมีผู้โชคดีมาเยี่ยมชมอีกคนนะครับทุกคน เอาอย่างนี้โดดใหม่โดดมาก็หลับไปก่อนไปหลับ
Killing spree.
ไปนอนนะ หน้าคุ้นๆเหมือนเคยเจอที่ไหน แต่เดี๋ยวนะคนนี้ใช่หรือเปล่า ก็นั่นแหละครับทุกคนสำเนาถูกต้อง ตอนมาก็หลับตอนมาอีกรอบก็หลับ นะครับนะน่าจะง่วงนะทุกคน ปิดได้วอ ยืนอย่างนี้หาย ไม่ใส่หมวกกันน็อกนะครับไม่ใส่หมวกกันน็อกล่วง ฮาวเป้ไงล่วงไป โอเค บอกแล้วนะครับว่า บ้านนี้มันบ้านของผมนะ ทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะเป็นไรก็ ฝากด้วยนะครับ ปิดท้ายหายไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Spree.